ช่วงหุ้นเด่น ดี ดับเบิลยู แรง สนับสนุนโดย Macquarie ดี
ตลาดบ้านเรานะคะในวันนี้เปิดตลาดนะคะอยู่ในแดนบวกนะคะตามกันต่ออีกหนึ่งวันนะคะกลยุทธ์ในช่วงนี้นะคะพูดคุยกันกับทางด้านของคุณปิงประกิตนะคะถึงกลยุทธ์การเทรดหุ้นรายตัว หนึ่งสามสองศูนย์ การขยับขึ้นมานะคะเป็นการขึ้นเพื่อลงหรือว่ามี upside ขนาดไหนนะคะตอนนี้พูดคุยกันกับคุณปิงคุณปิงอยู่กับเราแล้วนะคะคุณปิงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอกรอบเซตหน่อยนะคะขึ้นมาตอนนี้หนึ่งสามสองศูนย์นะคะ
คือวันนี้มันคงไม่เห็นถึงขนาดลงไปติดลบนะครับ หนึ่งสามหนึ่งแปด น่าจะเอาอยู่นะครับ แล้วก็กรอบบนก็มีลุ้นกลับไป หนึ่งสามสามศูนย์ นะครับ เริ่มเห็นอาการขายหุ้นกลางหุ้นเล็ก แล้วก็หมุนไปที่หุ้นใหญ่
อืม
นะครับ เราเห็นได้ว่า อย่าง เอส ที จี ที ก็ปรับลดลงนะครับ หุ้นกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะฮะ หรือพวกหุ้นกลุ่มโรงพยาบาลขนาดกลางขนาดเล็ก หรือพวกกลุ่มอาหารที่มันมีการเก็งกำไรก่อนหน้านี้เนี่ย วันนี้โดนโดนเทคนะ แล้วก็เงินเริ่มหมุนกลับไปที่
ใช่ใช่
บรรดาธนาคารพาณิชย์นะครับ หรือค้าปลีกบางตัวนะครับ คือเงินมันเริ่มกลับมาที่หุ้นใหญ่บ้างละ
ค่ะ
ภาพตลาดเลยไม่น่าจะเห็นการลงอะไรมากมายในวันนี้นะครับ กรอบมันก็เลยน่าจะด้านล่างแคบหน่อย หนึ่งพันสามร้อยสิบแปด ข้างบนก็ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ นะครับ
ค่ะ
โดยผมมองว่าวันนี้มันจะมีประเด็นครม.สัญจร ซึ่งอาจจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะในช่วงบ่าย
ใช่ใช่
พวกกลุ่มหุ้นค้าปลีกเนี่ยน่าจะบูมขึ้นมาได้นะครับโดยตัวที่ผมคิดว่าน่าจะพึ่งพาได้แล้วก็เอาเขาไปพึ่งพารายได้กำลังซื้อจากต่างจังหวัดเนี่ย แล้วราคาหุ้นเนี่ยมันยังมันมันเริ่มมันยังเรียกได้ว่ามันมันปรับอ่อนตัวลงมาแล้วอยู่ในระดับที่จับต้องได้เนี่ย ก็มองที่ตัว ซี อาร์ ซี นะครับ ซี อาร์ ซี ผมมองว่าเริ่มมีความน่าสนใจมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ แม้ว่าที่ผ่านมาเนี่ย earning มันจะแย่มากนะครับ แต่ว่าคาดหวังว่าจะเริ่มเห็นอาการที่ดีขึ้นได้นะ ตั้งแต่ไตรมาสสี่เรื่อยไปจนถึงปีหน้า ดังนั้นถ้าเราซื้อ ซี อาร์ ซี ที่ระดับประมาณ สามสิบ บาทเนี่ย downside มันต่อให้มันลงเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ต่ำกว่า ยี่สิบเจ็ด นะฮะ แล้ว upside เนี่ยมันมีเยอะพอสมควรอยู่ เพราะว่า fair value ที่ตลาดประเมินไว้เนี่ยมันอยู่แถวประมาณ สามสิบเก้า บาทนะครับ ก็ upside เยอะนะฮะ ซี อาร์ ซี ก็ดูน่าสนใจในการเข้าเข้าเก็บนะครับ
ค่ะนะคะก็สามสิบบาทยี่สิบห้าสตางค์แกว่งออกด้านข้างตรงนี้เลยนะคะ สำหรับตัวของ
ครับครับ
ซี อาร์ ซี มองว่าน่าจะมีโอกาสที่จะขยับขึ้นไปนะคะได้ค่ะก็เป็น top pick ในวันนี้สุดท้ายย้ำกลยุทธ์ทิ้งท้ายนิดนึงช่วงปลายเดือนแบบนี้นะคะ
เอ่อตลาดต่างประเทศดูแข็งแกร่งนะครับ แต่แต่ก็เป็นความแข็งแกร่งที่พร้อมมีเรื่องตลอดเวลา ส่วนตลาดหุ้นไทยเนี่ยผมคิดว่าหุ้นใหญ่มันช้ำมานานละนะครับเอ่อถ้าจะลงนะจากนี้ได้คงเป็นลงด้วยหุ้นกลางหุ้นเล็กนะครับ แล้วก็ลงตามเซ็นติเมนต์ต่างประเทศ แต่ว่ามันจะเป็นโอกาสที่เราเนี่ย เอ่อเก็บหุ้นใหญ่มากกว่านะเพราะหุ้นใหญ่ downside มันจำกัดและลุ้นฟื้นตัวได้ดีกว่านะครับ ก็โฟกัสไปที่หุ้นใหญ่นะอย่างเช่น ซี อาร์ ซี เมื่อกี้ที่ได้บอกไปอื่นๆเนี่ยคงเป็น ซี พี โอ Home Pro บี อี เอ็ม บี ที เอส เอส ซี ซี นะฮะหรือจะเอากลุ่มแบงก์ก็ได้ บี บี แอล Tisco นะครับก็ดูเป็นทางเลือกที่ที่น่าเก็บไว้นะครับรอตลาดฟื้นนะครับ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ เดี๋ยวยังไงตามต่อกับคุณปิงสัปดาห์หน้านะคะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะ คุณปิงประกิตสิริวัฒนเกตุนะคะ ตามต่อกันในสัปดาห์หน้านะคะ หุ้นเด่นนำเป็นตัวของ ซี อาร์ ซี หน้ากระดานตรงนี้เลยนะคะ ใครที่ชอบนะคะ ก็รอลุ้นการประชุมครม.สัญจร วันนี้ไปที่ระยองนะ น่าจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอยู่ เป็นครม.สัญจรนัดแรกของครม.ตู่ สองทับสอง นะคะ ซึ่งก็จะมีขุนทัพใหม่ ไม่ว่าจะเป็นท่านรัฐมนตรีกระทรวงการคลังนะคะ รองนายกรัฐมนตรีท่านใหม่ เดี๋ยวรอดูมาตรการต่างๆที่จะเข็นออกมานะคะ top pick คือตัวของ ซี อาร์ ซี นะคะ หวังมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะ ส่วนใครที่ชอบนะคะ ใช้เครื่องมือทางการเงินเพื่อช่วยเพิ่มผลตอบแทนให้สูงกว่าการซื้อหุ้นรายตัวนะคะ จะมีตัวของหุ้นนะคะ ดี ดับเบิลยู ที่เกี่ยวข้องกับหุ้นแนะนำในวันนี้ ซี อาร์ ซี สองแปด ซี สองศูนย์ ขออภัยค่ะ สองหนึ่งศูนย์หนึ่ง เอ นะคะ ค่า gearing อยู่ที่ สามจุดสาม sensitivity อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสาม นะคะเป็นตัวที่สามารถช่วยเพิ่มผลตอบแทนให้สูงกว่าการซื้อหุ้นแม่นะคะ ใครที่เทรด ดี ดับเบิลยู บ่อยๆ ชอบเทรด ดี ดับเบิลยู นะคะ หรือว่ามองหาเครื่องมือทางการเงินที่ช่วยเพิ่มผลตอบแทนให้สูงนะคะ กว่าการซื้อหุ้นรายตัวการใช้ ดี ดับเบิลยู เข้าช่วยจะช่วยเพิ่ม leverage นะคะ แล้วก็เพิ่มผลตอบแทนให้สูงได้นะคะ แต่ก็ต้องศึกษารายละเอียดให้ถี่ถ้วนนะคะ เพราะว่า high risk high return นะคะ ก็สามารถที่จะติดตามรายละเอียดกิจกรรมดีๆได้นะคะ เพียงแค่ search at thai ดี ดับเบิลยู หรือสแกน คิว อาร์ code ตรงบริเวณมุมจอเพื่อติดตามข่าวสารจาก ดี ดับเบิลยู สองแปด ได้เลยนะคะ อีกหนึ่งช่องทางที่สามารถเข้าไปดูรายละเอียดของการเทรด ดี ดับเบิลยู สองแปด และทำความรู้จักเพิ่มเติมกับ ดี ดับเบิลยู สองแปด Macquarie ได้ คือติดตามเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย ดี ดับเบิลยู ดอท คอม ค่ะ
สนับสนุนโดย แมค